นะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
กราบพระพร้อมๆนะครับอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะ
คะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สว
วากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิ
ปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นาคเนนนาคเนนครับ นาคเนนที่อยู่ด้านบนศาลาขออาสาสมัคร10 นาย นับ1 ถึง 5อาจารย์ใหญ่สั่ง นาคเนน1 ถึง 5 10 นายครับ10 นาย ใครเสร็จภารกิจแล้วลงข้างล่างด้วยนะครับช่วยงานข้างล่างนิดนึง ขอขอบคุณในความกรุณานะครับ อาจารย์วีครับ ก็ ท่านก็
มาเลี้ยวเลี้ยว
เนี่ยเดินเนี่ย เดินนาคก็เดินดูด้วยว่าบาตรองค์ไหนที่เต็มน่ะแล้วไม่ได้ถ่ายออกก็หยิบออกด้วยนะครับโยมจะได้ใส่บาตรต่อ
โนด